สำเร็จนะคะ นางฟ้าออนไลน์ ตำแหน่ง Emerald นะคะ ถ้าโค้ชยารอพร้อมแล้วนะคะ รับไมค์ทองคำจาก MC ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะครับ MC วันนี้นะครับนะครับยารอมาเสียงเป็นผู้ชายนะวันนี้ โอเคนะครับ วันนี้ยารอติดภารกิจมีการสปอนเซอร์พูดคุยต่างประเทศอยู่นะครับ ซึ่งผมเองไม่สามารถพูดแทนได้ แต่นี้ผมสามารถมาเข้าห้องแทนได้นะครับ ห้องนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องยารอละกันดีไหมครับ ไม่ต้องเล่าประวัติผมนะ พูดเรื่องของยารอแล้วก็ธุรกิจต่างประเทศนะครับ ที่ยารอทำอยู่และเขาคิดอย่างไร เขาถึงได้ตัดสินใจกลับมา ทำธุรกิจ ITS อย่างเดียว ซึ่งทิ้งรายได้นะครับ บอกว่าทิ้งรายได้จำนวนเป็นล้านล้านต่อเดือนนะ แต่ถ้าหักแล้วสุทธิก็ หลายแสนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่ามีใครสักกี่คนนะครับที่ จะทิ้งรายได้แบบนี้มา แล้วกลับมาเหลือศูนย์ เป็นท่านท่านกล้าไหมครับ กลับมาแล้วเหลือศูนย์ แต่ถ้าธุรกิจนั้นนะครับ มันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ในราคาเหมือนเดิมจากที่อเมริกา คงไม่กลับมาแน่นอน โดยเฉพาะผมก็คงไม่ให้กลับ เพราะว่ามีการวางผังวางแผนไว้ว่า เราจะไปอยู่ที่อเมริกาทั้งครอบครัวเลย ช่วงแรกนะครับ เราวางแผนนะครับทำเอกสารไปอยู่ที่อเมริกาทั้งหมดเลยลูกนะครับ ปรับเปลี่ยน วางแผนใหม่หมดทุกอย่าง ทุกท่านครับ อะไรจึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ นะครับ วิถีชีวิตก่อน ผมเปรียบเทียบกับวิถีชีวิตกับการทำธุรกิจ ค้าขายอยู่ที่อเมริกา พวกเราเป็นครอบครัวขยันครับ คำว่าขยันเนี่ยก็เรียกเอาทำจนตายไปข้างหนึ่งถึงจะได้หยุดพัก ถ้าเงินเยอะนะครับ ถ้าได้ยิ่งได้เงินเยอะ ยิ่งงกครับ ยิ่งงกยิ่งทำแบบลืมตายอ่ะ ลืมป่วยอ่ะ ถ้าหยุดก็คือวันที่เราป่วยครับถึงหยุด นะครับ นั่นแหละครับ เรารู้เลยว่าถ้างานมันขนาดนี้เนี่ย เราทำกัน คือรู้สึกตัวก็คงจะไม่รอดแล้ว เรารู้ดี นะครับ เรารู้ดี นะครับ วิถีชีวิตอยู่ที่อเมริกา ทุกอย่าง ยกเว้นของกินที่สามารถจับต้องได้ นะฮะ ถ้าของที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ย อย่างเป็นพวก เครื่องใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยนะ จะเป็นงานออนไลน์หมดเลย เขาไม่มีหน้าร้าน หน้าร้านเขามีครับ แต่ไม่ค่อยมีการเดินทางไป เพราะที่โน่นจะเป็นเมืองหนาว นอกจากนะครับที่เป็นเมืองแบบ เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวจริงๆจะมี แต่ที่ยารออยู่นะเป็นเมืองรัฐ มินิ เดี๋ยวฮะ แหมชื่อลืมซะแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับจะบอกว่า เป็นเมืองที่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดแล้วกันนะฮะเป็นเมืองต่างจังหวัดเวลาซื้อสินค้าต้องผ่านออนไลน์ มินนิโซตานะครับมินนิโซตา ซื้อของทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดเลยพอผมเอาเรื่องราวของ ITS ไปเล่าให้ฟัง คุณรู้ไหมครับคำว่าออนไลน์ ซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน โอ้โหคุณรู้ไหม คำถามที่เขาถามมาผมต้องค้นหา ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมซื้อสินค้าผ่าน Shopee Lazada ออนไลน์ ผมก็เปิดให้เขาดูแบบนี้เขาบอกแบบนี้เลย แบบนี้แบบนี้เลยเพราะที่โน่นมันคือ Amazon ครับ คุณเห็นไหมครับภาพแบบนี้มันทำให้เขารู้ว่าคนที่เป็นเจ้าของรวยโคตร แล้วเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้เราเป็นเจ้าของไง แต่ ITS เนี่ยเปิดให้เราเป็นเจ้าของแล้วให้เราอะทำการตลาดเอง เราทำหน้าที่การตลาด โดยลูกค้าหรือฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นของเรา แต่ในเรื่องของการจัดการบริหารหลักๆไอ้ที่มันยากๆท่านประธานจัดให้หมดเลย แล้วสินค้าของเราไม่จำเป็นต้องมาสต็อก วันนี้ครับทุกท่าน ผมซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ ผมซื้อครีม นะครับ ข้างในนะครับผมจ่ายราคา250แต่เขามาเก็บเงินผม 1,000 ผมไม่รู้ว่ามันด้วยสภาวะอะไร ผมจำได้ว่าผมซื้อ250แต่สินค้ามา 1,200 คุณลองคิดดูสิครับว่าคุณจะจ่ายไหม ผมไม่จ่ายครับ แล้วผมก็ลองสั่งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สั่งซ้ำนะครับสั่งซ้ำอันเนี้ยได้ ตามราคาจริง แล้วซื้อเพิ่มอีกเพื่อจะส่งให้เพื่อน เขาสั่งซื้อเหมือนกันคุณรู้ไหมครับมารูปแบบเดิมนะครับ 1,200 ครับ แต่ไอ้200นั่นน่ะมันมาถูกที่แล้วถูกทางแล้ว ชุดหนึ่งมาถูกอีกชุดหนึ่งราคาเพิ่มครับผมไม่เอา คำถามถามว่า ถ้าคุณเป็นคนขายสินค้าชุดนี้ คุณขาดทุนไหมครับถ้าคุณเป็นเจ้าของ ขาดทุน นะครับขาดทุนแน่นอนแล้วยุ่งวุ่นวายมากๆนะครับยุ่งวุ่นวายมากๆเลยสินค้าตีกลับ ผมไม่รู้ว่าคุณจะต้องสต็อกสินค้าซื้อสินค้ามาจากคลังก่อนหรือเปล่าแล้วก็ถูกตีกลับไป ทุกท่านครับ ITS คุณไม่ต้องทำเรื่องยากๆแบบนั้นเลย ITS เนี่ยมันเบ็ดเสร็จตั้งแต่คุณขายลิขสิทธิ์ให้เขาแล้วเขาพัฒนาดำเนินรายการเอง เมื่อวานผมนั่งฟังท่านประธานพูด ธุรกิจของเรา ITS ไม่ได้มีไว้ให้ขาย ไม่ได้มีไว้ให้ใช้ อ่ะงงไหม
เหมือนแอมเวย์เลยนะเนี่ย
<laughs> มีเสียงด้วยนะ <laughs> มีเสียงด้วย
อยากเหมือนแอมเวย์เลย
ครับ แต่อันนี้ไม่มีไว้ขายและไม่มีไว้ใช้ มันมาอย่างไง ทุกท่านดูนะครับ คำว่าเป็นเจ้าของ คำว่าเป็นเจ้าของมันแตกต่างกับผู้ใช้ครับ ผู้ใช้เวลาใช้นะ ถ้าใช้ไม่ถูกใจโดนด่าไหมครับ ด่าสิครับเพราะคุณเป็นผู้ใช้ คุณจะมาหาด่ากับคนที่เอาสินค้ามาให้คุณ ยกตัวอย่างซิมของเรา ยกตัวอย่างซิม ยังไม่ได้ศึกษานะครับว่าซิมของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับท่านบ้าง ไม่ได้ศึกษาเลยครับแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเลยว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ย มันรับ 3G 5G ได้หรือไม่ แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้มันเก่าหรือใหม่ นะครับยังไม่ได้ดูระบบเลยนะครับ แต่พอคุณใส่ซิมมาไม่ได้ปุ๊บอาการของผู้ใช้เป็นไงครับ ตีโพยตีพายเลย นะครับพอเราดูแลให้จัดการใช้ได้เสร็จแล้วครับพอหมดอายุครับ ผมเนี่ยโดนเต็มๆเลย ผมเนี่ยโดนเต็มๆเลย ด่าเราด้วยครับว่าซิมเราไม่ดีแล้วทำไมต่อไม่ได้ทำไมทำไม่ได้เหมือนเดิม นี่คือผู้ใช้ครับ ถ้าเป็นผู้ประกอบการล่ะ นะย้อนกลับมาเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการ เขาจะค้นหา ว่าอะไรมันบกพร่องอะไรที่เรายังไม่เข้าใจเราก็จะศึกษา เพื่อหาสาเหตุ นี่ผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการ ITS มีไว้สำหรับผู้ประกอบการครับ ท่านประธานมีวันนี้นะครับท่านประธานมีอะไรบ้างเอาล่าสุดเป็นรถยนต์ กับอุปกรณ์ ประหยัดไฟ ผมเนี่ยเจอมาแล้วครับคำถาม ทำไมต้องประสบความสำเร็จตำแหน่งเจดล่ะคนทั่วไปใช้ไม่ได้หรอ คำถามเจอแล้วครับ คุณรู้ไหม การขายสินค้าของเราไม่ใช่เป็นผู้ขายสินค้าและให้คนใช้ แต่ธุรกิจของเรานะครับมีไว้ให้ทุกท่านเนี่ยประกอบธุรกิจ นะครับเป็นพ่อค้ากับธุรกิจต่างกันนะครับ ขายแบบนักธุรกิจก็ต่างกับนักขายทั่วไป ทุกท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ITS ของเราไม่ได้ขาย เหมือนสินค้าทั่วไปเราขายแบบผู้ประกอบการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความยั่งยืนมันอยู่ตรงนี้ครับ ที่ยารอเข้าใจความยั่งยืนก็คือเราจะไม่ต้องเหนื่อยตลอดชีวิต เหมือนกับสินค้าที่เรานั่งขาย สินค้าที่เราขายตื่นแต่เช้าต้องมาเตรียมของ แล้วทำแบบไม่หยุดข้าวแบบไม่ได้กิน หยุดก็คือตอนไหนครับ เขาปิดร้านจนไม่มีคนแล้วเขาถึงได้หยุด เขารู้เลยว่าเฮ้ยนี่หมดเวลาแล้วหรือ คือใน shopping mall เนี่ย คุณไม่มีโอกาสเห็นพระอาทิตย์หรอกครับ คุณจะอยู่กับไฟแสงนีออนกับห้องสี่เหลี่ยม คุณจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ถ้าคุณไม่มองดูนาฬิกา ลูกค้าหมดเมื่อไหร่ไม่รู้ ลูกค้าหมดนั่นแหละคุณถึงจะรู้ว่าเนี่ยมันหมดเวลาแล้ว นี่แหละครับ ผมจะบอกว่า ITS ลักษณะการขาย ขายแบบผู้ประกอบการ แล้วส่งต่อให้ผู้ประกอบการเขาทำแบบผู้ประกอบการครับ ผู้ประกอบการเขาจะดูแลตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้า ผู้ประกอบการถ้าเราทำธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการและแนะนำแบบผู้ประกอบการ เขาเข้าใจเขาทำเองเป็น Emerald หนึ่งข้าง อีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้ประกอบการเป็น Emerald หนึ่งข้าง เราจบครับ รหัสนี้คุณจะได้ทุกๆเดือนเดือนละ 150,000 ต่อ1รหัส อ่ะย้อนกลับไป ITS อ่ะย้อนกลับไปกับแม่ค้า แม่ค้าครับ วันนี้เราอยากจะเอาธุรกิจนี้มาช่วยลูกน้องเรา เพื่อให้เขาสร้างตัวเองได้ วันนี้เราสอนเขา สอนสูตรเขาครับทำได้ไหม ไม่ได้ เราไม่กล้าบอกสูตรเขา เราจะบอกสูตรเขา เดี๋ยวเขาทำเองทำได้ เขาก็มาเปิดแข่งกับเรา ยอดเราก็ลดลง อาจจะขายไม่ดี เพราะว่าคลื่นลูกใหม่ เจ๋งกว่าคลื่นลูกเก่า เพราะฉะนั้นเราไม่กล้าบอกสูตรเขา เราไม่สามารถแบ่งปันในสิ่งที่ดีได้ แล้ว ITS ล่ะ เราสามารถแบ่งปันได้ เอาความรู้เราเป็นตัวอย่างความสำเร็จ เราเอาไปถ่ายทอดบอกต่อให้เขาได้ อันนี้เกิดเนื้อนาบุญครับอ่ะมาดูความมั่นคง การขายสินค้านะครับ มีปัญหาอะไรครับ ค่าเช่าเราต้องจ่ายตลอด สัญญามีการเปลี่ยนตลอดทุกปี หมดสัญญามีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องจ่ายเงินที่มากกว่าเดิม เพื่อรักษาสิทธิของเราอยู่ให้ได้ นี่คือการจ่าย และความมั่นคง พายุมา เราลงของไว้เต็มเลยครับ พายุมาขายไม่ได้ หิมะลงหนักๆขายไม่ได้ ถนนปิดหมดหิมะสูงท่วมหัวเดินทางไม่ได้ ถ้ามันถล่มล่ะหนีได้ไหมหนีไม่ได้ครับตายคาที่ อ่ะมาดู ITS ครับ วันนี้เราสร้าง ITS เป็น Emerald 1ข้างขวา1ข้างซ้าย1ข้าง องค์กรเรามีแบบเด็กๆธรรมดาธรรมดาสัก10,000สักซ้าย 5,000 ขวา 5,000 ก็พอละผมคิดว่านะเอาแบบเบสิกเลย คำถามถามว่าพายุมาไอ้10,000 คนเนี่ยมันหนีไหมครับ ถ้ามันหนีไม่พ้นนะมันอาจจะตายไปสักครึ่งหนึ่ง เหลือสัก 5,000 รหัสมันก็ยังอยู่ มันก็ยังมีทายาท นะครับ น้ำท่วมอยู่ที่ภูเก็ต แต่ลูกหลานญาติพี่น้องอยู่เชียงใหม่คุณลองคิดดูสิอย่างน้อยก็ตายแค่เฉพาะแค่อยู่ที่ภูเก็ตแต่เชียงใหม่มันไม่ตายไง นี่คือธุรกิจของเรามันเคลื่อนไหวได้ มีการสืบทอด ส่งต่อให้กับลูกหลานได้ ทุกท่านเห็นความมั่นคงไหมครับ เพราะว่ามันมั่นคงตั้งแต่ ผู้ประกอบการแล้วครับ เพราะว่าหัวใจของแต่ละคนเป็นผู้ประกอบการวันนี้ทุกคนที่อยู่ในห้อง ไม่ได้มานั่ง เรียนรู้ เพื่อมาเป็นลูกจ้างนะ ธุรกิจ ITS ที่ถ่ายทอดแบบผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพ ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวของ ITS ที่ยารอกลับมาจากอเมริกา อ่ะย้อนกลับมา เรื่องของมรดกส่งต่อ ความเป็นมรดกหรือว่าความเป็น passive ทุกคนพูดและค้นหามากๆ passive คืออะไรหยุดทำแล้วมีรายได้ แล้วส่งต่อให้ลูกหลานอ่ะมาดู คุณลองคิดดูสิว่าเอาลูกไปเรียนอยู่ที่อเมริกาเอาให้เขาค้าขาย คุณจะมั่นใจได้ไงว่าลูกคุณ จะค้าขายได้เหมือนคุณ แล้วเขาจะมีฝีมือเหมือนกับคุณได้คุณมั่นใจได้อย่างไร
วันแล้ววันเล่าเนี่ย
คุณมั่นใจได้ไงคุณ จะมั่นใจหรือไม่มั่นใจนะผมมาบอกนะมาดูนะ ITS นะ วันนี้ ลูกไม่ต้องทำแต่เราประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond มีองค์กรอยู่ด้านล่างสัก10,000 คน แล้วมีรายได้เดือนละขั้นต่ำ150,000ต่อหนึ่งรหัส คุณลองคิดดูนะ ลูกมันไม่ต้องเก่งนะ แค่มันกดรหัสได้มันก็พอแล้วอะ แล้วมันก็มีพี่เลี้ยง upline sideline คอยช่วยเหลือมันอะ ที่พ่อแม่มันไม่อยู่อะ ที่ตัวผมไม่อยู่อะ มีทั้ง upline downline sideline คอยดูแลลูกผมอะแทนคนอื่นอะ วันนี้นะ องค์กรของเรา ไม่ใช่มีแค่ upline downline เรามี sideline ที่เป็นพันธมิตร ที่พร้อมที่จะเป็นตัวแทนเราได้ทุกคน เพราะว่าเงินเข้ากระเป๋าใครเข้ากระเป๋ามันแต่ความรู้ที่ถูกถ่ายทอดส่งต่อให้กับทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นมิตรเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย เราตายลูกเราก็ปลอดภัยเพราะเรามีพี่ๆน้องๆคอยดูแล คอยสอนให้กดรหัสเป็นเท่านี้ ก็พอแล้ว อ่ะมาดูการขายของเรา ถ้าน้องเราลูกเรานะครับลูกเราเนี่ย ไปดูแลและขายของไม่ได้ เราให้คนอื่นดูแลช่วยดูแล เอาแค่ญาติพี่น้องแหละครับ ญาติพี่น้องฮุบหมดเลย เขาไม่มาสอนให้ลูกเราว่าเอ้ยหนูทำอย่างนี้นะเก็บตังค์อย่างนี้เก็บตังค์เสร็จแล้วส่งให้ลูกเราไม่มีทาง เขามีแต่ฮุบเอาเองหมดญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงฮุบหมดเลย เราก็นอนตายตาไม่หลับ แต่ถ้า ITS ล่ะโอ้โหนอนตายตาหลับ เห็นไหมครับความแตกต่างมันเห็นอย่างชัดเจนยารอจึงตัดสินใจกลับประเทศไทย ไม่สนใจเลยธุรกิจอยู่ที่โน่นทิ้งเลยเหลือศูนย์ กลับมาเริ่มต้นใหม่เหลือศูนย์อยู่ที่เมืองไทยไม่มีรายได้สักบาทเดียว แต่ว่าเนื่องด้วย การทำธุรกิจของยารอมีการวางแผนก่อนให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Emerald ก่อน ผู้ที่ต้องมีรายได้ เดือนละแสน6 เดือนติดกัน นะครับ แล้วก็มองเห็นความมั่นคงว่าธุรกิจของเรามีสินค้าหัวเจาะคืออินเทอร์เน็ต หัวเจาะคืออินเทอร์เน็ตครับ สินค้าจำเป็นทุกคนต้องใช้ เราไม่ได้บังคับให้เขาใช้เขาใช้เอง เมื่อไหร่จะเลิกใช้ ไม่เลิกถ้าไม่เลิก โอกาสทางธุรกิจของเราก็มั่นคงมั่งคั่งด้วยประการฉะนี้ อย่ารอ นะครับวางแผนนะครับขึ้นตำแหน่งเสร็จแล้วก็กลับมา เราทำงานแบบสามีภรรยาเหมือนกับขาซ้ายก้าวขาขวาตาม ขาขวาก้าวขาซ้ายตาม มีใครยังเปิดไมค์อยู่ไหมครับ
ไม่เรื่องน้องมันเองนะน้องหายอะเอา แล้วก็
โค้ชคะพี่บุญสมเปิดไมค์
สำรวจไมค์นะครับ โอเคนะครับเหลืออีก2 นาทีแล้วกันเนาะ วันนี้ครับทุกท่านผมพูดให้ดูว่าเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วยารอเป็นคนที่คิดเปิดห้องเรียน CEO คนแรก ประวัติยารอคือเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ เป็นเด็กกำพร้าเลี้ยงน้องตั้งแต่อายุ12 ขวบ ท่านย้อนกลับไปดูประวัติได้ แล้วผมตอนที่เจอยารออยู่ในสภาพ เป็นแม่ค้าส่ง ส่งสินค้าไปต่างประเทศ นะครับ ตอนที่ผมเจอเขา เขาเป็นนักธุรกิจไปแล้วครับ เขาเป็นนักธุรกิจไปเรียบร้อยแล้ว ผมเองนะครับ มีความใฝ่ฝันนะครับอยากเป็นนักธุรกิจบ้างคือทำธุรกิจส่งออก ผมย้อนหลังไปนิดนึงนะครับถ้าประวัติของผมที่ผมมีความใฝ่ฝันอยากทำธุรกิจต่างประเทศ มีหลายคนได้ฟังแล้วบางคนยังไม่เคยฟัง ผมได้ขับรถแท็กซี่ครับ คันเล็ก รุ่นนั้นนะกับขับมิเตอร์อยู่ผมขับตอนกลางคืนครับ ตอนกลางวันเปิดร้านตัดผมกลางคืนขับแท็กซี่ ความโชคดีของผมนะครับเจอนักธุรกิจสาวจากอังกฤษครับ มาประเทศไทยแล้วก็ไปเที่ยวพัทยา ความโชคดีของผมผมได้รับผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็นั่งคุยกันไปจนถึงพัทยาเหมือนกับพัทยาอยู่แค่บางปูกรุงเทพเลย เหมือนแบบมันใกล้มากอ่ะ คุยกันแบบยังไม่จบอ่ะเหมือนยังไม่จบอ่ะแต่มันถึงแล้ว สาระมันอยู่ข้างในคือ ผมคุยว่าผมเป็นคนขยันมีความใฝ่ฝันอยากทำธุรกิจผมต้องทำอย่างไร เขาบอกว่า ถ้าคุณ อยากรวยคุณต้องทำธุรกิจ ถ้าจะทำธุรกิจทั้งทีคุณต้องทำธุรกิจกับคนต่างประเทศ คำพูดนี้ครับมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่ใช่เป็นเกย์นะผมไม่ใช่กระเทยนะ ผมรู้มาว่าผมไม่ได้ดูถูกคนไทยนะครับผมไม่ได้ดูถูกใครทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมเห็นมาด้วยตาเปล่ามา นอกจากเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะฮะถึงจะได้มีผัวต่างประเทศ และไปทำธุรกิจ เฮ้ยหน้าตาอย่างผมผมมาดูกระจกแล้วคงจะไปต่อไม่ได้แน่ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องเป็นกระเทยไม่ต้องเป็นผู้หญิงก็ได้ไม่ต้องเป็นเกย์ก็ได้ครับ แต่ เรารู้ว่าเราถ้าอยากรวยต้องทำธุรกิจกับต่างประเทศ มันคืออะไร มันมีการเปรียบเทียบว่า ถ้าเงินยูโรสมัยนั้นมัน45ถ้าเป็น US ก็คือ30 35แต่เงินบาทไทยครับเป็นไงครับคุณต้องใช้เวลาเยอะไหมครับ ผมคิดได้ครับคิดอยู่ในใจตลอดว่าอยากทำธุรกิจต่างประเทศ คุณรู้ไหมครับความคิดมีตัวตนครับ ทำให้ผมคิดแบบนั้นนะ ผมอยากทำผมอยากทำผมอยากเป็นนักธุรกิจต่างประเทศแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้องหาเมียหรือว่าต้องมีผัวนะ ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ เฮ้ย แต่เป็นไปได้คุณรู้ไหม ผมนะฮะไปเจอรถแท็กซี่คันใหญ่คันที่ผมขับอยู่สีแดงนะมันเป็นอินโนวาแท็กซี่รุ่นแรกครับ มันมีอยู่ที่ดอนเมืองผมขับรถคันเล็กอะแท็กซี่คันเล็กแล้วตามไปถามขอเบอร์ วันรุ่งขึ้นครับผมเอารถแท็กซี่คันเล็กไป turn เลยครับเพื่อไปเอาแท็กซี่คันใหญ่มา เพราะว่าอะไรเพราะเราอยากทำธุรกิจต่างประเทศ คำว่าคนต่างประเทศมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่สนามบิน เป็นใครก็คิดได้แต่ผมเชื่อหลายคนคิดไม่ถึงแต่ผมเนี่ยคิดถึงครับว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ตรงไหนมันไม่ใช่อยู่พัทยามันไม่ใช่อยู่ คือช่วงแรกอะ นักธุรกิจสาวคนนั้นเขาบอกว่าที่ไหนมีคนต่างประเทศ ที่นั่นแหละ คุณไปอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณสามารถทำได้คุณจะหาวิธีเอง ตอนแรกผมก็คิดว่าผมต้องไปต่างประเทศนะ แต่เขาบอกว่าไอ้ที่ไหนมีคนต่างประเทศอยู่อ่ะคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วมัน คุณสามารถทำได้ผมมองไปเกาะเสม็ดเกาะสมุยภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่ โอ้คงยาก อ่ะ ชีวิตนี้คงยากมากแต่ก็ไม่ทิ้งความฝันครับแต่คุณรู้ไหมครับ ไอ้ฝรั่งที่มันอยู่ภูเก็ตสมุยพัทยาเชียงใหม่อ่ะมันต้องลงสนามบินทุกคน เนี่ยโคตรเลยคุณรู้ไหม จะบอกว่าผมเนี่ยโคตรอัจฉริยะเลยนะขอชมสักนิดนึง ผมคิดได้ครับมันอยู่ที่สนามบินครับ ทันทีครับผมเปลี่ยนรถจากคันเล็กมาเป็นคันใหญ่ครับ วิ่งสนามบินแล้วมันก็ตรงตามนั้นครับผมมาเจอยารอนะ เอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวผมจะเล่ารอยต่อยารอกับวิเชียรดีไหมครับเพราะวันนี้เวลาหมดเดี๋ยวไม่สนุก คุณรู้ไหมครับความคิดที่ตัดสินใจทันท่วงทีนั่นแหละมันทำให้เกิด บูไนมอนอีก3 เดือนข้างหน้า คิดทันถ้าคิดช้านะครับคุณรู้ไหม รถไฟตกเที่ยว ไม่ทันการ ผมตัดสินใจที่เปลี่ยนรถเร็วแล้วก็มาเจอยารอ การที่เจอเขาวันนั้นนะคุณรู้ไหมครับ มันไม่ได้เจอกันแบบง่ายๆแค่พลาดนิดเดียววินาทีเดียวก็ไม่เจอกันแล้วอ่ะ แค่ซื้อรถผิดคันซื้อผิดเวลาก็ผิดแล้วอ่ะไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ แล้ววันนั้นนะครับยารอโบกรถนะครับ เพื่อจะกลับบ้าน ส่งสินค้าเสร็จส่งสินค้าไปที่ อเมริกาแล้วเขาก็จะกลับไปลาว แค่ช่วงเวลานาทีต่อนาทีนะ ผมขับรถมาจากเพชรบุรีสุขุมวิท
XL ไวๆเลย
นะครับ
แน่นอน
เดี๋ยว
คือ
จบแล้วครับแป๊บเดียวครับ
มันมี
โอเคเนาะ
ไซส์300ด้วยใช่ไหม ไซส์300นี่ได้ค่าแนะนำ 100
โอเคเนาะเดี๋ยวใช้เสียงเยอะมันก็
ไหมทุกคน
เดี๋ยวเอาไว้เป็นคราวหน้าแล้วกันเนาะมันหมดเวลาแล้วด้วยนะ
เหลือ
โอเคครับเดี๋ยวต่อเป็น EP หน้านะครับแล้วมาต่อกันใหม่โอเคนะครับคืนมาให้กับ MC ครับหมดเวลาพอดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะโค้ชคุณสมชายปิดไมค์ด้วยค่ะ